สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่ วัดบางชันนะครับ วันนี้เราจะมาทำบุญตอนนี้เป็นเวลา4 โมงนะครับพี่น้องเป็นเวลา4 โมงแลงครับพี่น้องเป็นเที่ยแรกที่ได้มีโอกาสมาวัดบางชันนะครับพี่น้องแล้วเราจะพาเข้าไปเลยฮะ นี่นะครับเราก็ได้เดินเข้ามาถึง บรรยากาศภายในวัดนะครับ ตอนนี้ หลวงพ่อเพิ่นอาจสิทำวัดเย็นนะครับพี่น้องเพราะว่า เขามาฮอดประมาณตอน5 โมงนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นวัดดังนะครับวัดบางชัน วัดบางชัน ดังเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ ครับผมเราก็มาถึงที่ หน้าลานท้าวเวสสุวรรณนะครับของวัดบางชันนะครับ เป็นเที่ยแรกครับพี่น้องเป็นเราเลยเคยเบิ่งแต่ใน YouTube เนาะ เราก็เลยอยากเรื่องมื้อนี้มันเป็นวันพระผมก็เลยอยากลองมาทำบุญนะครับพี่น้องวันนี้มากับ น้องต้นน้ำนะครับผม โฮสนะครับผม โฮสดาวล้านนะครับ นี่ จะพาไปดูภาพบรรยากาศนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็กำลัง บูชา ดอกกุหลาบแดงนะครับวันนี้มากับน้องต้นน้ำนะครับผมดาวโฮส ของร้านสยามสุขใจนะครับ เอาอีก
ฮะ กี่ดอก 6 9เนาะ ก็ใช้กี่ดอก
ไม่เอาสองก็ได้เอาแค่สองก็ได้ เดี๋ยว ก่อนจะไปไหว้ เบิ่งเรื่องมาก่อน
<laughs> ลาบูบูเหรอ
ลาบูบูตายดิ เอา
นี่
ไม่ดูท้าวเวสสุวรรณเฉย นี่นะครับ เราก็มุมโปรดของเราก็คือ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
40 บาท
อันนี้คือออกจากวัดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
องค์นี้สวย องค์
ไม่ชอบองค์ไหน ของวัดมีแต่แบบนี้เลยใช่ไหมครับพี่
หมายถึงว่าอะไร
ท้าวเวสสุวรรณนะฮะมีแต่แบบนี้เลยใช่ไหมครับของวัด
อันนี้ก็ใช่ครับอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็ใช่ครับ
ข้างล่างนี่ก็ใช่นะ
ของเปล่าครับข้างล่าง
อ๋อ อันนี้คืออันเดียวกันใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เลี่ยมกันน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โชคดีกับอันนี้แตกต่างกันยังไงครับพี่
ก็คนละแบบคนละรุ่นครับ
อ๋อ
เป็นท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน
ฝนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวค่อยเดินมาดูอีกก็ได้ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน ฝนตกละ
เดี๋ยว เอา
ธูปมีกี่ชุดเอามาชุดนี้ก็ได้
เนี่ย เทียน เทียนเนี่ยนะ เทียนมีอันเดียว
เอออะไรก็ได้ มา นี่นะครับผมตอนนี้ฝนกำลังจะตกครับทุกคน มาวัดเราก็ต้อง อุดหนุนที่ระลึกของวัดท้าวเวสสุวรรณ แต่ว่า ไอ้เปียกกระเจิงแน่นอน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนว่าอันนี้ก็คือแนวห้องเป็นคนมักสะสมพระเนาะพี่น้อง แนวเป็นคนมักสะสมพระเป็นคนมักสะสมเครื่องรางของขลังก็เลย สนใจสิเล่นนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนครับพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิเป็นการถวายดอกไม้นะครับ เพราะว่าเราไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะถวายพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ปัจจัยนะครับ มา อันนี้จะทำอะไร
กระเป๋าตังค์ลอดกระบองนะ
ขอพรอยู่ที่นี่ก็คือว่ามาขอเพียงขอพร ขอพรก็คือหลายๆคนเนาะหลายๆคนสิเอาโทรศัพท์หรือว่าเอากระเป๋าตังค์นะครับลอดกระบองขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดบางชัน เราอยากมีโอกาสไปวัดจุฬามณีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าด้วยว่าปัจจัยเราบ่ถึงเราก็เลยมาได้วัดบางชันบ่เป็นหยังว่าแต่ใจถึง
อืม
นี่ อันนี้ก็สิมีพญานาคพร้อมนะครับ องค์พ่อพญานาคกราบไหว้บูชาทางนู้นก็จะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็องค์พ่อพญาครุฑวัดคือกว้างขวางมากครับทุกคนอันนี้ทำอะไร อันนี้เฮ็ดหยังนี่ฮะ
ขอเงิน
ขอเงินมื้อนี้มาแค่สองคนนะครับพี่น้องเพราะว่าตื่นแค่สองคนคันตื่นหลายคนก็สิได้มานำกันหลายคนอยู่นะครับผมที่นี่นี่คือที่ทำบุญนะครับ ทุกคนบรรยากาศเดี๋ยวเราจะตัดไปที่ตอนเราเช่าวัตถุมงคลนะครับ และทีนี้จะเป็นถึงทีเด็ดนะครับผมของทีเด็ดของวันนี้นะครับนี่ก็คือจุดเลขจุดขอเลขเพิ่นพี่น้องเพื่อความศักดิ์สิทธิ์วัดบางชันเปิด 24 ชั่วโมงนะครับทุกคนเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ
พอยังพอแล้วมั้ง
เอาไปเสียบไปเลยแล้วจำมองจากห้องเสียบไปพร้อมได้ละนี่นะครับอันนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันจำไม่ได้นะจำไม่ได้นะ100 กว่าตัวเลขนี่นะครับทุกคนแล้วเราจะเดินไปดูวัตถุมงคลนี่นะครับ เราก็จะรดน้ำมนต์พี่น้อง
เออน้ำมัน
เพื่อเป็นสิริมงคลไป <laughs> นี่นะครับผม
เอา
ไปจะอยู่ฝั่งนู้นอันนี้อยู่ในวัดบางชันนะครับจะอยู่ไหม
เออ
ก็ฝั่งนั้นอ่ะ
ที่คนหนึ่งไง
นั่นแหละก็เปิดกระจกฝั่งนี้ไป
ไปบอกฝั่งนู้นอันนี้เขาปิด
ไม่ พี่ได้ไง
เขาปิดแล้วอันเนี้ย
รอ
เออ
พี่น้องมาเที่ยแรกอยากรดน้ำมนต์กับวันบ่กล้าเว้านำหลวงพ่อ อันนี้คือห้องเช่าวัตถุมงคลนะครับผมของ
หลวงพ่อครับรด
วัดบางชัน
น้ำมนต์ให้หน่อยได้ไหมครับ
ของเรานะครับผม นี่นะครับ ครับพี่น้องฮอดตอนที่พี่น้องที่ระทึกใจแล้วนะครับผม ถึงตอนที่จะระทึกใจแล้วนะครับ คือ ตอนเราจะไปเบิ่งเลขนะครับพี่น้อง เราจะไปดูเลขนะฮะ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จภารกิจในการทำบุญ เพราะว่ามื้อนี้วันพระนะครับผมเพราะว่า ปกตินะคันอยู่บ้านก็สิได้ไหว้พระไหว้หยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ มันบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้อยู่ห้องนะพี่น้องมันก็บ่มีเวลานะครับ ก็เลยอันนี้นะครับ ก็เลยได้มาทำบุญนะครับ อยู่ที่ วัดบางชันนะครับ กับ น้องต้นน้ำนะครับผม ดาวโฮสนะครับ ดาวร้าย
ดาวน์ซินโดรม
จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปช่องหมอลำมักจ่มนะครับพี่น้องอันนี้เป็นคลิปแค่ เซิร์ฟคลิปบรรยากาศเที่ยวๆแบบชิลๆนะครับสำหรับพี่น้อง ที่แบบว่าอยากรู้จักวัดแบบสายมูนะครับ ถ้าสายมูในกรุงเทพก็จะมี หนึ่งในที่เยอะๆก็คือหนึ่งในนั้นก็คือวัดบางชันนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ